เจ้าของสินค้าที่มีร้านใน TikTok Shop นะครับแล้วอยากจะหาคนเนี่ยมาช่วยโปรโมทสินค้าของเราเยอะๆนะครับมีวิธียังไงบ้างขั้นแรกต้องเข้าใจก่อนครับว่าคนที่จะมาช่วยเราโปรโมทเนี่ยก็คือคนที่เขาเนี่ยต้องการหารายได้เสริมนะครับและมันจะดีมากเลยนะครับถ้าเราแนะนำคนดูนะครับบอกว่านะครับวิธีการหารายได้เสริมแบบว่าไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คนะครับเขาก็จะเริ่มสนใจแล้วว่าวิธีเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งขั้นแรกเนี่ยก็คือการแนะนำการสอนนะครับว่า TikTok Shop Affiliate เนี่ยมันมีวิธีการทำยังไงครับสอนการทำงานให้เขาดูว่ากระบวนการเนี่ยมันเป็นยังไง เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยแนะนำให้เขาเอาสินค้าเราไปช่วยขายนะครับสองคือโชว์ไลฟ์สไตล์ครับไลฟ์สไตล์ที่ดึงดูดคนที่จะมาช่วยเราขายได้มากที่สุดก็คือการแพ็คของนะครับการพาไปดูหลังบ้านดูโรงงานดูสต็อกของดูการส่งของนะครับคนเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าโอ้ขายอะไรเนี่ยขายดีจังเลยนะครับขอเป็นตัวแทนได้ไหมสามคือมีวิดีโอแจกครับวิดีโอนะครับที่เราทำรีวิวสินค้าอะไรต่างๆนะครับถ้าเรามีคอนเทนต์มีสต็อกนะครับแล้วเราก็ดึงดูดคนดูบอกว่านะครับเอาวิดีโอนะครับไปช่วยขายได้ฟรีแต่ระวังไว้นะครับบางทีเนี่ยเขาเอาวิดีโอเราไปเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะเอาไปขายให้กับเจ้าอื่นนะครับดังนั้นสินค้ามันจะต้องแตกต่างพอสมควรนะครับสุดท้ายนะครับใครที่เข้ามาช่วยเราขายของนะครับเราก็ต้องจับตาดูให้ดีๆนะครับในแต่ละคนเนี่ยคนไหนเนี่ยที่ทำคลิปรีวิวเก่งๆนะครับก็ให้นะครับติดต่อเขาไว้ให้ดีๆนะครับชวนเขามาไลฟ์ขายสินค้าให้เรานะครับมีสินค้าอะไรใหม่ๆนะครับก็ส่งให้เขารีวิวแล้วก็อาจจะมีค่าคอมพิเศษนะครับถ้าชอบความรู้แบบนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ